สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Poppy Family นะคะ จะพาเพื่อนๆมาชมสวนเพาะพันธุ์กล้าไม้ แล้วก็มาเลือกซื้อพันธุ์กล้าไม้ไปปลูกสำหรับฤดูกาลปลายฝนต้นหนาวนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจต้นไม้ที่จะนำไปปลูกเป็นสวนป่า ก็สามารถมาเลือกซื้อเลือกหาได้เลยนะคะ ทางเข้ามานะคะก็จะใครจะเข้าทางปากพลีก็ได้นะคะ เข้ามาถึงนาหินลาดค่ะ จังหวัดนครนายก ส่วน สวนเพาะชำกล้าไม้ที่เราจะไปนี้ก็คืออยู่ตรงบ้านเนินจานเหนือนะคะ แต่สองข้างทางนี้ก็มีพันธุ์กล้าไม้เป็นระยะระยะระยะให้เราเลือกซื้อเลือกหาได้เลยนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่หน้าสวนวันนาพันไม้นะคะ เบอร์โทร 0800473872 นี่ เดี๋ยวชมวิวก่อนเพื่อนๆ ก่อนจะเข้าไปในสวน ส่วนมากแล้วก็จะเป็นพันไม้ป่าทั้งนั้นเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจต้นไม้ที่จะเอาไปปลูกทำสวนป่านะคะ ตรงนี้คือแหล่งชี้เป้าของถูกเลยนะเพื่อนๆ คุณลุงน่ะ บอกว่าขายส่งต้นละ5 บาทเองค่ะ ต่ำสุด5 บาท สูงสุดก็ ไม่เกิน10 บาทอย่างเงี้ยค่ะ พาเพื่อนเดินชม เนาะว่ามีต้นอะไรบ้าง อันนี้ต้นมะไฟ มีไม้ป่าพันไม้ป่าต้นมะไฟต้น มีตะเคียนทอง มีตะเคียนทอง มีส้มโอ โอ้มีพันไม้ป่าทุกอย่างเลยเพื่อนๆ นี่มียางนาด้วย มีประดู่มีพยุง มะม่วงก็มีมะม่วงหิมพานต์ เสม็ดก็มีเพื่อนๆ เยอะแยะเลย พันไม้เพียบเลยเพื่อนๆเพื่อนๆสนใจพันไม้อันไหน มาเลือกซื้อได้เลยนะ ลุงต้นสักทองนี่ขายต้นเท่าไหร่คะ
สักทองแพงหน่อย ขาย6 บาท
อ๋อสักทองนี่ส่งอยู่6 บาทค่ะต้น6 บาทค่ะเพื่อน โหพันไม้เยอะแยะเลย
สักทองไอ้หนึ่งสักทองซื้อเบียดมา โอ้ย ไอ้อันนี้คาน เดือนที่แล้วจะไปหาไอ้นั่นกันอยู่ขอตะขอน่ะ
ค่ะ
เข้าไปข้างในไปเล่นตกเลยน่ะแต่ไม่มีคนเราก็ปิดหมด
ก็ปิดหมดค่ะ
มีแต่น้ำแหละกับแค่วางขายของ คนไม่มี
มันไม่มี อันนี้สะเดามาเล
ไปหาไอ้พวกไอ้ ฟ้าทลายโจรอะไรกันน่ะ
โอ้เยอะอาทลายโจร
มันเยอะอยู่แต่คนมันก็เยอะ แต่เจอแต่คนหา ชายถนนอยู่แหละ มันก็หาไปเรื่อย
เพื่อนๆพันไม้เยอะเลย
ทำแผงไม้เหมือนกันเนี่ย ต้นสวน
เยอะเลยค่ะเพื่อนๆ
เนี่ยที่อยากไว้อ่ะ
<laughs> ลุงจะพาไปชมต้นไม้หอม
เนี่ยอยากว่าจะเอาทิ้งอ่ะ
อ๋อเนี่ยเขาอย่างเงี้ยเหรอ
เนี่ยแต่
อันนี้
อันนี้มันไม่ได้ข้อพยาง
นะ
พางแสง
อันนี้มัน ข้อพยางอะละมันขาด ก็เลยเอาออก
อ๋อก็เลยเอาสแลนมาคลุม
ก็เลยคุ้มกันแดด เนี่ยที่อยากไว้ว่าจะให้มันหักทิ้งนะคือมันลงแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อ๋อ เออ
มันอย่างเงี้ยขายได้แล้ว
อืม
ไม่หอม อย่างนี้เป็นเงินแล้วเนี่ย
เม็ดเงินล่ะ <laughs>
มันก็
เออ
คนเขาเห็นเขาก็อยากนี่ก็ไปขายเลย
เอาไปขายละ แต่มันไม่เยอะอะเนาะ
มันไม่เยอะว่าจะเอาทิ้งเลย
เออ
อยากให้มันตะ
ไม่เอาไว้ทำเม็ดทำพันธุ์ล่ะคะ
เดี๋ยวว่าจะเอาสักต้นสองต้นพอ ไม่เอาเยอะ
อ๋อ อ๋อ
เอาจากมะนาวด้วยไม่ใช่อะไรหรอก
อันนี้มะนาวไว้ตอนกิ่งขายใช่ไหมคะนะ
ตอนกิ่งอย่างเดียว
อืมว่าแล้ว
อืม
ตอนขาไปยังนึกว่าเอ๊ะทำไม
มาเห็นปลูกถี่เลย
ปลูกที
<laughs>
อ๋อก็เอาไปตอน
ตอนเอากิ่งอย่างเดียว
อ๋อ
เนี่ยมันจะเป็นสัก20 ต้น 30 ต้นมีเงินหลายตังค์แล้วเนี่ย
อืมส่วนมากที่สวนนี่ก็คือส่ง5 บาทหมดใช่ไหมคะลุง
5 บาทหมด
อ๋อ
ไฟมันเคยเนี่ยพวกนี้5 บาทหมดเนี่ย
เออ
โอเหมือนกัน
ค่ะ
มันจะเป็นบางอย่างที่ว่าเราซื้อไอ้เบี้ยเข้ามาก็จะแพงหน่อย
ค่ะ
แต่แพงเยอะไม่ได้นะมันก็อยู่ประมาณแค่5 บาท 6 บาทละ
5 บาท6 บาทอืม
ถ้าเปลี่ยนถุงก็ราคา8 ถึง 10
อ๋อเออ
เป็นถุงใหญ่นะ แบบถุง ไม่ส้มโอเนี่ย
อืม
ถุงใหญ่มัน8 บาทถึง 10 บาท
ค่ะ พันไม้เยอะแยะเลย มีพันไม้ป่าเนาะส่วนมากเป็นพันไม้ป่า
พันไม้ป่าทั้งนั้นเลย
ค่ะ
ไม้ไทย มันมีหรอกทางนี้
อืม
มันจะมีพวกไม้ป่า พวกต่อยอด
อืม พวกต่อยอด อันนี้คือทำ
อันนี้เขาก็ต่อยอดเหมือนกัน
อ
มะไฟเนี่ยื
ม
โตอีกหน่อยพอเสียบได้เขาเอาไปแล้ว
อันนี้คือเอามา เพาะไว้ทำต่อเพื่อไปเสียบยอด
เพ ราะไว้รอเขาแล้วเนี่ย
อืม
คนหนองแถวหนองพระอมเนี่ยมากินน่ะ
อ๋อ
ถึงได้เวลาเขาก็จะมาเอา
เขาจะมาเอาไป
เขาจะมาเอาของเขาเอง
เสียบยอดอีกทีหนึ่ง
ใช่
อ๋อเราเพาะขายต่อ
ขายต่อเพราะอย่างเดียว
ขายต่อไว้เสียบยอดเพาะอย่างเดียว5 บาท6 บาท
ประมาณเนี้ย
อืม เขามาเอาทีหนึ่งก็เอาเยอะเลยใช่ไหมคะลุง
เยอะ
อืม
เป็นพัน 2,000
อ๋อขาย
ถ้าเรามีของพร้อมให้เขาเขาเอาที่เดียวเลย
อ๋อเราก็โทรไปได้เลย
เขามาของเขาเอง
เขามาของเขาเอง
เราทำรออย่างเดียว
อืม ทำรออย่างเดียวแล้วขายได้ทุกวันไหมคะลุงเนี่ย
ปีนี้มันยากหน่อย
ปีนี้ยากหน่อยแต่ก็ขายได้เรื่อยๆพอได้ใช้
มันก็พอได้ใช้อ่ะ แต่ทุกปีเนี่ยของไม่ค้างอย่างนี้หรอกมันจะของทำใหม่หมดแหละของเก่าจะไม่เหลือ
อืม ไม่ อืม อ๋อ อืม
เพราะว่าไอ้นี่เป็นเนี่ยโควิดโควิดกันนี่แหละของมันก็เลยลำบากหน่อยปีนี้
เออ <laughs> เจอทุกที่เนาะ
ใช่
<laughs> แต่เอาแค่พออยู่ได้พอเนาะ
เพราะแค่ได้กินอ่ะหมุนไปหมุนมา
อืม อืม
แล้วก่อนไม่มีใครค้างแผงเลยนะ
อืม
ของไม่เจอที่ทำใหม่แบบเนี้ยรุ่นใหม่หมดของเก่าอย่างที่ยาวนี่ไม่มีหรอก
ค่ะ
ไม่ติดแผงเลยเกลี้ยง
อืมอืม
ปีนี้เนี่ยมันติดแผงเนี่ยอย่างเชียนเนี่ย ไม่ตะกอนไม่เหลืออย่างนี้ไม่ยาวอย่างนี้หรอก มันมีโควต้ามาไง
อืม อืม
มันจะลงใต้ไม้ปลูกป่า
อ๋อไม้ปลูกป่าไม้สวนป่าเนาะ
ใช่
อืม เดี๋ยวก็ขายได้ลุง
มัน ขายได้มันยาวเกินแต่ บ้านแถวบ้านเรา
อืม
เขาไม่ค่อยนิยมหรอก
เขาไม่ค่อยนิยม
ใช่ตะเคียน
เอาไปแล้วกลัวแม่นางตะเคียนไปอยู่ด้วยมันจะลำบาก
มัน จะเป็นยางหรือเป็นอะไรก็ว่าอีกอย่าง
อ่า
แต่เขตบ้านเราเนี่ยปากีนครนายกเนี่ยส่วนมากจะไม่ค่อยปลูกตะเคียน
อ่า
นอกจากวัด
อืมใช่
พวกนี้มันลงใต้อย่างเดียว
ตรงนี้ลงใต้อืม
ใต้แล้วพวกไอ้ ลำปางไงปลูกไม้ปลูกป่า ลำปางแถวพวกนั้นป่าเยอะป่ามันเยอะไง
อ๋อ พื้นที่โล่งเขาเยอะอยู่เนาะก็ต้องเอาไปใส่
โล่งเยอะแถวเขาอ่ะ
อืม
นึกว่าเอาไว้ใส่แบบว่ารอบสวนอย่างเงี้ย
แต่แถวลำปางอยากลำปางไปหาเชียงรายเชียงรายมันมีสักหมดเลยนะสัก
อันนี้ต้นอะไรอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่มะขามเหรอ
ขามกันขามป้อม
มะขามป้อมอืม
อ๋อ
นี่ก็ทำรอเข้าไงเนี่ยเขาสั่งไว้ตั้ง 2-3 พัน
อืม
มันโตไม่ทันเขาหรือเปล่าเขาว่าจะเอาปีใหม่เนี่ย
เออทันทันงามแล้วนะ
เพิ่งหยอดปุ๋ยวันก่อนฝนตกใส่อีก
อืม
นี่ต้
นั่นแหละที่พูด
นั่นแหละตะเคียน เพื่อนๆ สนใจต้นไม้ก็มา
เนี่ยถ้า
เลือกซื้อได้เลยนะเพื่อนๆสำหรับที่จะปลูกป่าเนี่ย
มาเลย ของปลูกแล้วเนี่ย
พร้อมปลูกมากเลยต้นสวยๆ
ไม่ต้องกลัวหญ้าไอ้ นั่นแล้วเนี่ยมันเลยหญ้าแล้วเนี่ย เพื่อนๆที่เอาไปเนี่ยต้องอาศัยไม้ด้วย ไม่หอม แต่เรื่องแข็งแข็งอะ
สวยมากเลยค่ะ
เนี่ยมะม่วงยี่พาเนี่ยทำรอเขาก็ไม่มาที่แรกเขาว่าสั่งไว้กันเนี่ยไม่มาเอาทีเนี่ย
เดี๋ยวเขาก็มาเอา
ยาวหมดแล้วมัน มาเอาเปล่าหรือขายก่อนขายก่อนใครมาก็ขายก่อน
ใครมาก็ขายก่อนเลยเนาะ
ขายอย่างเดียว
<laughs> นี่วันนี้เราจะ มาเอาพันไม้กฤษณาไปปลูกกัน นี่ต้น5 บาทสวยๆทั้งนั้นเลยนะเพื่อน มาเลือกซื้อได้เลยเนี่ยต้นไม้เยอะเลย ไม้ป่าหลากหลายสายพันธุ์เลย วันนี้เราก็จะเอาไปด้วย300 ต้น เดี๋ยวเราจะเลือกก่อน เราก็จะเลือกเอาแต่ต้น ที่สมบูรณ์และต้นที่มันสูงเท่ากันค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าลุง บอกว่าให้เลือกได้ เราก็เลือกเลย <laughs> ลุงเริ่มรำคาญนะ โอ้ยเลือกได้น้อย มาเลือกช่วยละ <laughs> ลุงบอกดูท่าเลือกแล้วไม่น่าจะเสร็จง่าย เลือกต้นพันธุ์เสร็จแล้วด้วยเพื่อนลุงแกก็จะ เอารถมาเข็น ไปใส่ท้ายรถให้เรา เสร็จแล้วก็จะเอาเรียงใส่รถ ลุงแกก็จะขึ้นไปเรียงให้อีก เราแค่เลือกเอาต้นพันธุ์อย่างเดียวว่าเราจะเอาต้นแบบไหน ที่เหลือเดี๋ยวลุงจัดการให้เอง ใช้คุณเพื่อนซะเลย อยากร้องตามดีนัก อย่าชมคลิปกันจนเพลินนะเพื่อนๆ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้จะขอลาก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ